ค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้มาทงไฮทงนาค่ะ
แข่งอยู่ได้ละบัดเนี่ยเอานะแอ๊ะ น้ำมาพี่นะเอาน้ำมาพี่นะเดินสามสาม
กินต้มไก่นำกันค่ะทงไฮทงนาค่ะ
ยกมือสองนิ้ว นะคนเนาะ
กับบรรยากาศ
ยกมือ
เย็นๆค่ะ
นะเออ
เฮาเฮ็ด
เออ
ผุนแม่ครัวทั้งผุนค่ะ อันนี้แกงนอตาลพร้อมค่ะ พี่น้อง
มุมสามมุม
อืมผู้บ่าวสามผู้บ่าวนี่อิหยังเนี่ยฮะ
สามมุมสามมุมไปดีจ้า
โอ้ที่อ้าปาก
กินข้าวท้องหน้าเมื่อเนี่ยมิจะพูดรอ
อืมสามบ่าวสามใบเถาค่ะพี่น้องสาม
สามใบ
อ่าอ่า
ใบเถา
สามใบเท้า
สามใบเทาติ
อืมบ่ต้องเท่าเท่าแต่ตัวเลข
กับเจ้อีกผู้หนึ่ง
เสียดายอย่างเดียวบ่มีแว่นตาสู้
ลักกินก้อนหมูล่ะ เจ้กินหยังน่ะ
กินลูกซีนสวัสดีค่ะ
บ่ต้องเท่าเท่าแต่ตัวเลข
เราก็แขวด้วยแอวยังนุ่มๆ
อืม
แม่นติ
เฮาอะเท่าแต่ตัวเลขเท่านั้น
ครับ เราก็แขวแอวยังนุ่มๆ
กินน้ำก้อนมูดอะไรนะ
อืม
ลูกกิน จุ่มนะ
เราหิวเราเป็นกระเพาะ แซ่บๆนำกันบรรยากาศทงไฮทงนาเย็นๆค่ะ
สาวลาวเวียงจันทน์
หมุนหน้ากล้องของเราเอาแน่ไงแต่ตัวหมุนหมุนกลับมา
แซ่บแล้วบ่ยาย
จ้าแซ่บแล้ว
โอ้ยพี่น้องมันฮ้อนๆค่ะ
แซ่บ
ตำบักหุ่งบัดนี้พี่น้องเมียแม่ครัวมื้อนี้ให้ผู้เฒ่า
ลืมพี่ลืมน้อง แกงยอดข้าว
เป็นแม่ครัวมื้อน่ะ เฮ้ยเฮ้ยผงชูรสบ่เฮ้ยยังนะ
เออ
ใส่หลายแซ่บหลายวะติ
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะ
สามเจ้าพี่น้องสามคนตำมันน่ะเอาผู้ใดสิกินผู้ใดสิตำแซ่บก็กันนะบัดน่ะเอาเจ้านี่ก็ได้
ใส่ละซ่อน
เจ้านี่เด้ ผู้นี้เด้ สูตรใดนะ
สูตรใส่น้ำตาล
สูตรเก่า
สูตรมึก
ผู้นี้สูตรเก่าสาวมืออย่างเดียว
อืมมันแซ่บแซ่บจ้าล้างแล้วบ่จุ่มเล่นน่ะล้างแล้วสั่นคันเราบ่กลัว
ตำสาวอนุบาล โอ้สูตรนี้พี่น้องคือสีแซ่บกูมูพี่น้องเพราะ
เอามือเสา
ทั้งเค็มทั้งหวานทั้ง
สู้ยายกินสั่น
เจ้าเจ้ากินนี่นะจะกินน้ำเขาวะ
ยายแล้วสิกินว่า คันมือเช้าเราบ่กินเด้
คันว่าสาวเราบ่กินสั่น
เป็นหยังมือบ่ได้เฮ็ดหยังล่ะ
เอาไปใหญ่แล้วหอยจะให้ได้ครกนี่กัน
มือจับไก่เลยล่ะ
เป็นยังไงน้าหลวงแซ่บบ่
บ่ทันได้แซ่บ
แซ่บบ่น้าหลวง
นี่ไปได้อีกบ่
บ่พอดีแล้ว
ยกโป้ยกโป้ แม่นดอกจางปัดเนี่ย
พอดีให้
พอดีแล้วอันเค็มขี้มือแล้วสั่น
ใส่ประกอบแก้แล้ว
<laughs> แล้วว่าแซ่บขี้มือพอดีสั่น
ที่นี่บ่รู้ตัวเนี่ยนะ
ที่นี่น่ะแซ่บกันจัง
น่ะเห็นบ่ แต่ว่าอย่าล้างมือพร้อม
อยากเข้มเลย
เตรียมกัน ก็ยังสิใส่น้ำปลาอยู่
เราไม่ได้ล้างมือนะ <laughs> มันก็เลยเค็ม
ว่ามันมันจางมาก
บัดนี้เพราะงั้นต้องไปให้
เอามาหุ้งซะอีกเอาหุ้งซะอีก
เอาแล้วนะจานนั้นนะ
อ้าวผู้ใดกินโคกใดเลือกกินเอาเด้อสองสาม สาม
ใส่น้ำปลา
คนตำมือน่ะสามแม่ครัวสามใบเถา
แต่ว่าสิกินน้ำมอยน้ำมอย ยายมันกินข้าวเต้า
ผู้ใดมักรุ่น สาวมือกะสูตรนี้ค่ะ
กินน้ำกันนี่แล้ว
เราอยากให้มัน
จานมาเอาจานมาบัดนี้
มันจะของมีสองอัน
นี่ไรอยู่ไหนอีกบ้าง
บรรยากาศค่ะ หน้าแล้ง กำลังหาค่ะ ตักต้มไก่ขึ้นค่ะ
โอ้ขายจะโดนละขายที่ไหนบุเนี่ยขายใช้บัตรไหนบุ
กินแตะเขากินแตะข้าวต้มกับข้าวเจ้า
ขายใช้บัตรไหนบุเนี่ย เดี๋ยวนี้ลูก เดี๋ยวนี้ มันซื้อมันซื้อราคาซื้อราคานะคุณมือเนี่ย
เพราะว่ากิน
ซื้อราคาซื้อราคาซื้อราคาเมียเลี้ยงนี่คนไหนเดี๋ยวนี้
สมุนไพรค่ะสมุนไพร
ไว้
สดน้ำกินแล้วสดน้ำเบิด
สองสามตัวก็เอามาเลี้ยงที่บ้านเดี๋ยวนี้
มือบัดนะพี่น้อง
ลูกชายสิมาแล้วลูกชาย
นี่แกงนอตาลค่ะ
ใช้แค่นาทีก็ได้
เอาก็ว่าสั่นก็คืออีกอยู่แล้วเป็นสั่นนะ
กำลังตัก
มันแข็งอยู่เด้
มันบ่มีเด็กกำลังบ่เสร็จแล้ววันนี้
อันนั้นนะก็เนี่ย
มาใบนี้พี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ
หาแต่แนวที่เขาบ่ใช่บ่ได้ที่มันกำลัง
เขาอยากกินโตแท้เนี่ย
หายาวเอาพี่รถเนี่ย
หายา มาเด้อพี่น้อง
มาเด้ อ
ขวัญเอ้ย
มา
โอ้ แซ่บแซ่บ จักสิว่าจังไดบ้านนี้เด้กินนะ
มาใบนี้พี่น้อง
แล้วแหละถูกจานเจ้าน่ะ
กินน้ำกันค่ะแซ่บๆ
แบ่งตำหุ้งมาให้นะ
คนหลายหลายผุนพี่น้อง พอตามานั่งกินอยู่นี่ผู้เดียว
ตำน่ะมามาจานมา
ครับสวัสดีครับ
ลงมาไปจุ่ม
กินข้าวกินข้าว
กินยัง กินน้ำมูว่าได้ปะติ
อ่าตำบักหุ่ง
เครื่อง กินอนุบาลแล้ว
เออกินบ่ได้กินตำบักหุ่งกับแกงก็เก่าละ อ่า อืม
ตำหุ่งแซ่บไหลสั่นพ่อตาแล้วว่า นั่นน่ะฝีมือ ฝีมือคนสาว <laughs> ฝีมือคนสาว
ตำต
สาวแซ่บไหล สาวแซ่บหลายมือหนาสาวเรากินเองนะสั่นแล้วว่า
เด้อมาเด้อ แซ่บเด้อ
กินตำหุ่งสาวติ
บ่รู้เพิ่นบ่รู้น้ำเพิ่น เขาบ่รู้น้ำเพิ่น เขาบ่รู้น้ำเพิ่น
แม่นเป็นน้ำต้มบ่โดนบ่
เนี่ยแกงอันเนี้ย
น้ำต้มบ่โดน
ใครใครเขา เขาบ่รู้น้ำเพิ่นเด้อ
ไปต้มไม่อีกนะ
บ่ได้กินแล้วผู้เฮ็ดผู้ไทย
บ่ได้ แต่มึงแต่มึงข่อยว่าเผ็ดก็ได้สิ เอาถ้วยมาแม่ข่อยจะแบ่งให้ เมื่อถ้วยแบ่งแล้วนะ ป้าจิ๋วก็ตำเผ็ดยังว่ามันกินเผ็ดบ่ได้อยู่
เอิ้นแน่นะบ่กอกอยู่ขันใดนะ
อ๋ออากาศข่อยบอกพ่ออากาศอยู่ แต่ว่าว่าหมดดอกพวกเจ้าตำ
ใส่มันสิพันไปท้องหลังท้องเหลืองมันตุ่ม
ที่ได้กินต้นเนื้อหรือว่า
ก็เคยว่าเห็นบุ๊
มาปานนี้
ไปขาปลาเอาปลามาพันก่อนมันแล้ว
มันบาดมันหัวเจ้ามาเพื่อ ลูกเอก ยังเหลือแต่บัดผักอีหลังให้เพิ่นได้น่ะ
ยังไง
ผักข้างหลัง
พันยังอ่ะพันยังอ่ะ
ล่างแล้วบ่ ล่างแล้วยัง
ล้างแล้ว
คุณ
โอ้คุยเอาคุยเอาตำหุ่งบ่ใส่พริก ตำหุ่ง อันตำอนุบาลมันบ่ใส่พริกมีทางคุย
งามเนาะ
บ่ว่าฝนตกบ่พ่อใหญ่นั่น <laughs> ใส่แว่นตากินเขา
ไก่มันเสาไข่แล้วเนาะ
สิว่าคืมฝนสิตกบ่เหอสิว่าดิ
เอาโทรศัพท์ไหมเนี่ย
ผิดผิด
เอากระเป๋ามาโลดเอากระเป๋ามาโลด
ว่าน้องไม่เคยกินน้ำยา
เสียงกระลงกล้วยไหม
มามามา
ผู้ใดกันโทรมายังกินข้าวเดี๋ยวนี้
มาหยัง
แซ่บบ่น่ายัด
ครับ
มาเด้อ
แซ่บแล้วมาเด้อกินข้าวมาเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังแซ่บๆอยู่
กิน
ต้มไก่ติ
แม่มา
โอ้ พูดนะ พ่อพระฮักกันกินต้อนกินแตะน้ำมันนะมึงน้ำเบิดละ ตักน้ำมาใส่อีกยายจุ่ม
ไอ้หยังล่ะ
น้ำเบิดละ
ได้อยู่ม้อยมาใส่
เอาขามาใช่ไหม เรียกเขาบอกเขาล้ามเห็นยัง
ลืมพี่น้องเลยแกงกันน่ะ
ห้อง
ผม
แซ่บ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 
น้ำไหนบอกมา
ต้มไก่ก็ว่าไปนี่แม่ตำหูต้มมาเลย
ตำห้องต้มไก่ข้าวปุ้น
เจ๊น้ำต้มมาเอามาแม่ แม่โอ้ขี้ขันนี่เที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยนะ น้ำต้มอะไรเจ้าสิใส่น้ำอะไรใส่น้ำอะไรต้มบ่
อันนี้อันถ้วยนี่ก็เบิดถ้วยนี่ก็เบิดน้ำต้มอ่ะ
มาฟังดิ
เป็นมาเป็นมากับตอนเอ่ะ พอ
เพิ่นบ่มักต้อนเพิ่นมักน้ำ
เอาน้ำกับตอนเอาเอาไปไป
หลอกหัวนั่นนี่ล่ะ
กูคือมาสดน้ำนี่
กูตำมาหู น้ำน้ำไก่ ยังโคโลก็ตับแก กินผักกันนี่นะ ป้า ผักอะไรน่ะกินผักน้ำแน่เอาปะ
มาปัด
มันจะสูตรตำมะฮุ่งแน่
ผักกระถินมาน้ำ
พักพักเป็นใบ
ผักก้าน
อืมผักสลัดปะเนาะ
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะพอกันไม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ